สวัสดีครับทุกท่าน
เดี๋ยวค่ะก็มาวันวันที่ยี่สิบสี่ก็จะเจอประมาณสี่ทีม
พี่น้องชาวเจ ซี นะครับสำหรับ เจ ซีไอ มาหนึ่งห้าแปดนะครับวันนี้ได้เรียนเชิญพี่นีนะครับ
วันนี้คือแค่ทีมเราทีมเดียวนะ ถ้ามาวัน
เข้ามาแชร์ประสบการณ์เรื่องนะครับริดสีดวงทวารหนักเกี่ยวกับจงเหิงครับ
ยี่สิบสี่คือมีประจำเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ที่ไอมาเราเดือนละครั้งแล้วก็ที่
เชิญเลยครับ
ก็เป็นมา
สำนักงานใหญ่เดือนละหนึ่งครั้งคือที่ต้นเดือนสำนักงานใหญ่ไอมาเราเดือนละครั้ง
สามสิบ สามสิบปีแล้วค่ะ เป็นริดสีดวงทวาร
ที่เหลือก็มา อันนี้คือเฉพาะทีมนะที่มาเรียนตัวต่อตัวเราจะเฉพาะทีมนะ
เป็นเยอะเป็นลำไส้
อ๋อเป็นในเป็นเป็นลำไส้เลยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าสี่ทีมคือเขาเขาเป็น sideline กับเรา
ใช่
แล้วออกมาทางก้นไหมขอโทษต้องถามนะครับ
เขาไม่ได้อยู่ใต้พีระมิดเราไงเขาเป็น sideline แล้วก็มารวมกัน
ก็มันเป็นติ่งเหมือน
แต่ท้ายสุดเขาก็อยู่ใต้พี่ใหญ่
เดือยไก่ออกมา
อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ใต้พี่ดาไง
ประมาณ สอง
อันนี้วันนี้เฉพาะทีมเราเราก็มาสอนตัว
สองสามเซนนะคะ
ครับแล้วเวลาเวลาเราทานยาเข้าไปเนี่ยมีเลือดไหลไหมครับ
ต่อตัวพี่ เหมือนคนของเรา คนของเรา
เวลาถ่ายมันจะเป็นเลือดเต็มโถส้วมเลยค่ะ
แต่ถ้าคนอื่นมามันไม่ใช่เรื่องของเราพี่เข้าใจปะ
ครับก็นี่แหละเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็น
เออเข้าใจเนาะพี่อ๋อยเข้าใจนะพี่เนาะ เออเนี่ย
คล้ายๆว่าเป็นคล้ายๆ
ก็คือทีมของหนู
ถ้าเกิดเราไม่รีบดูแลไม่รีบปกป้องมันนะครับก็
พี่อ๋อยก็คือทีมของหนู พี่อ๋อยได้แคทก็ได้เลยทุกคนได้ด้วยมันถึงเราเรียกว่า
ถึงขั้นเป็นมะเร็งลำไส้อ่อนได้นะครับ
win-win พี่
ก็อยากจะให้พี่ถามพี่นีว่านะครับ
มันถึงมีการสอนตัวต่อตัววันนี้ถ้าพี่อ๋อยเข้าใจ
ทานนานไหมกว่าจะดีขึ้น
อ่ะพี่อ๋อยทำเป็น พี่อ๋อยได้หนูก็ได้ด้วย
แล้วก็ อาการเป็นยังไง
ถ้าพี่อ๋อยชนะหนูก็ชนะด้วย
มีอาการฝ่อฝ่อเม็ดลงไหมเม็ดฝ่อลงไหม
win ไหมพี่ เออแต่ถ้าวันนี้พี่แพ้หนูแพ้ด้วยไหม
ก็ตอนตอนแรกก็ทานก็ยังไม่รู้ว่ายงเหิงเนี่ย
ถ้าพี่แพ้หนูก็แพ้ด้วย ถ้าพี่ไม่ได้หนูก็ไม่ได้ด้วย
มันช่วย ให้ลำไส้ให้มะเร็งเอ้ย
ระบบเราเป็นแบบนี้ถ้าเขาได้เราก็ได้ด้วย
ให้
เออ
ไอ้
ทีมหนูพอพี่มี
ริดสีดวงลำไส้เราเนี่ยมันดีขึ้น
downline ข้างล่าง พอพี่มีทีมซ้ายขวาแสดงพี่เป็น upline แล้วนะ
พอพอทานไปได้สักระยะหนึ่ง
คนมาก่อนได้ upline
ก็มีอาการดีขึ้นค่ะ
พี่มีคนตามมาสองคนเนี่ยสองคนเนี้ย
แล้วก็
สองคนในวงกลมเนี่ยเขาเรียก
ตอนแรกอ่ะพอ
downline พี่นะ
มัน
ทำไมพี่อ๋อยต้องมาเรียนต่อไปพี่มี downline พี่จะได้แนะนำเขาได้เหมือน
ถ้าริดสีดวงมัน กำเริบขึ้นมามันจะเป็นแผล
แคทแนะนำพี่อ๋อยเหมือนน้องดากำลังแนะนำพี่นี่แหละ
เป็นแผลเราก็ต้องหายาทา แต่ว่า
เออจะบอกว่าเราต้อง
พอทานอันนี้เข้าไป ได้ระยะหนึ่งไอ้
เป็น upline ให้เร็วที่สุด ถ้าเมื่อไหร่พี่ตัดสินใจปุ๊บ
ที่มันอักเสบอ่ะที่มันเคยปวดแสบปวดร้อนมันก็จะดีขึ้น
มีซ้ายขวาปุ๊บเป็น upline เลย
แล้วก็
เขาถึงบอกเป็น upline ให้เร็วที่สุด
ถ่ายถ่ายก็
ถ้าเรามีซ้ายขวาปุ๊บเราได้ตังค์
ก็จะดีขึ้น
ครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับสำหรับ
ถึงบอกเรามีเร็วเราก็ได้เร็ว เรามีช้าเราก็ได้ช้า
ท่านที่เป็นริดสีดวง
แค่นี้เองพี่ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ
ทวารหนักนะครับหรือริดสีดวง
สุขภาพเรากินเร็วเราก็ได้สุขภาพดีเร็ว
ลำไส้นะครับ ถ้าทุกท่านทิ้งเอาไว้นานวันนะครับ
เราก็ดีเร็ว ถ้าเราตัดสินใจช้าอ่ะ
โอกาสที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ค่อนข้างจะสูงนะครับ
ทำแล้วพี่เขาคาดหวังว่าเขาก็อยากเต่งตึงบ้าง
ก็อยากจะฝากไว้กับทุกท่านนะครับว่า
เขาอยากสุขภาพดีบ้าง
วันนี้นะครับ เจ ซี ไอ Mart หนึ่งห้าแปดคลองมะเดื่อนะครับมียาดีที่จะมานำเสนอทุกท่าน
เออไม่อยากเป็นภาระของลูกเนี่ย เอาตัดสินใจซื้อเร็วเราก็ได้กินเร็วแค่นั้นเอง
ก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านที่เป็นไว้เป็นเป็นอ่าริดสีดวงทวารหนักนะครับ
ก็เป็นว่ามีเวลาตัดสินใจอยู่เจ็ดวันนะพี่นะ อาทิตย์หน้าพี่จะได้มีเวลาไปวางแผนว่า
เวลาเป็นมันเจ็บปวดทรมานนะครับ
เราอยากกินยานะเราจะทำยัง
มันทรมานมันปวด
ก็อยาก
ไง
แสบปวดร้อน
ครับก็อยากจะให้ทุกคนน่ะได้ดีขึ้น
เราอยากกินยานะเราจะทำยังไง เพราะเราไม่ซื้อที่นี่เราก็ไปซื้อที่อื่น
ใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยที่เราไม่ต้องระแวงนะครับ
ซื้อที่อื่นได้อะไรพี่ที่อื่นได้แต่ยา
ก็ฝากเอาไว้นะครับทุกท่าน
ไม่ได้ประโยชน์เลยถูกไหมแคทอืมนั่นแหละแต่ซื้อที่อื่นแพงไม่
แล้วก็พี่นีพี่นีทานยาหยงเหิงใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอนะ
แล้วตอนนี้ทาน
ไม่ได้ประโยชน์ด้วย
ที่ที่ริดสีดวงหายเนี่ยทานได้
ซื้อที่นี่ถูกได้ประโยชน์ด้วยเพราะเรากินยาดี
หมดขวดหรือยังคะ
ยังไม่หมดค่ะยังอยู่อีกประมาณ
เราบอกต่อตามระบบเราได้ตังค์ เขาทำเหมือนเราเขาทำเหมือนเราก็ได้ตังค์เหมือนเราไหมพี่พี่อ๋อย
ค่อนขวดไม่ถึงไม่ถึงครึ่งขวดอะค่ะ
ไม่ถึงครึ่งขวด
เออแต่เราได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เห็น
ครับ
ก็คือ
ไหมคะ
ก็
ยังไม่หมดขวดเลยแต่ว่าริดสีดวงมันฝ่อลงใช่ไหมคะ
มันมีอยู่แค่นี้ระบบ แล้วก็จะกลายเป็นสองพันสี่พันแปดพัน
มันมัน
เม็ด
หมื่น
ที่
มันฝ่อ
ห้า
ที่
ลง
มันจะบานไปเรื่อยๆพี่มันร่างแหบ้านเราพี่ก็เห็นร่างแหว่าพี่อ๋อย
ที่เป็นเป็นเดือยเหมือนเดือนไก่อะมันก็ฝ่อ ข้างในที่ว่ามันเป็นเหมือนบวมบวมอ่ะ
มันกลางออกกลางออกกลางแหนะ เป็นโยงออกโยงออกไปเรื่อยๆไง
ปกติได้กลิ่นตัวเองว่าเหมือนตัวเองไส้เน่าใช่
เราเรียกว่า
ใช่
ไหมคะ
การตลาดผู้บริโภคพี่
ใช่ใช่
อืม
มัน
ก็
อืม
มันออกมาทางไอ้สายดือ
สโลแกนของจอยคอยคือชวนกันมา
เออเรารู้ตัวเองว่ามันออกมาทางสายดือเพราะว่ามันเกี่ยวกับ
พากันทำนำกันซื้อรายได้แบ่งปัน ชวนกันมาเนี่ยชวนกันมา
ไอ้
เวลาเราเวลาเรา
ชวนกันมาพา
นี่สี
ปวด
กันทำ
ดวง
ท้องปวด
ทำอะไรทำ
ปวด
ท้องแล้วนี่เราก็เอายาทาตรง
ตามระบบ ชวนกันมาพากันทำนำ
ใช่ใช่
สะดือ
กันซื้อซื้ออะไรซื้อผ่าน
ใช่ใช่
แล้วก็จะได้กลิ่นตัวเอง
ระบบ รายได้แบ่งปัน
ใช่ได้กลิ่นเน่าได้กลิ่น
เหมือนกลิ่นเน่าใช่
เห็นไหมคะ
กลิ่น
ไหม
เพราะอะไรถูกไหม
เน่า
ครับแล้ว
A
เพราะมันเป็น
แล้ว
มีสองคน
เยอะ
เราต้องทาด้วยไหมครับต้องใช้
เขาได้หนึ่งพันถูกไหมพี่
cotton bud จุ่มทาไหมครับ
B ก็มีสองคนได้หนึ่งพันแต่สองคนนี้มันกลายเป็นสองคนทีมซ้ายสองคนทีมขวาพี่อ๋อยได้สองพัน
ต้อง เวลา เราเราปวดเราปวดเราเอาไอ้ ไอ
เห็นไหมคะ
้
สำลี
ชวนกันมา
สำลีกับ
พากันทำทำในทำตามระบบ
ไอ้ ยาหม่อง
ชวนกันซื้อก็ซื้อตามระบบสุดท้าย
ทาตรงสะดืออะ
อืม
เขาได้
เพราะ
แต่
พัน
ว่ามันมันมันจะ
แต่ตอนตอนหลัง
เขาได้พันเขาได้พันแต่พี่อ๋อยได้สองพัน
อืดอะท้องเรามันจะอืดอะ เออ
นี่ไง
แต่ว่าพอทานยา
สโลมัน win win นี่ ชวนกันมาพากันทำนำกันซื้อรายได้แบ่งปันนี่คือสโลแกนของจอยคอย
ตรงเหิงก็ไปเนี่ย มัน มันดีขึ้นแล้วท้องเราก็ไม่อืดแล้วมัน
แปลว่าไง
แต่คือเราก็ไม่หยุดมาใช่ไหมคะต้องมาตลอดใช่ไหม
เรารู้ว่าท้องท้องเรามันยุบลงแต่ว่า
อ่า
ไอ้ที่เป็นริดสีดวงนั้นมันก็
นี่ไงพี่มันอยู่ในหัวข้อต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆยุบลงแล้วก็เวลาเราถ่ายมันไม่ปวดแสบปวดร้อนอ่ะ
มันอยู่ในหัวข้อต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ย อ่าเวลาเราเรียนพี่อ๋อยพูดง่ายๆนะ
เออมันมันก็จะดีขึ้น แล้วก็ลำไส้เรามันก็
ยาเรากินใช่ไหม กินมั่งไม่กินมั่ง
ทุกวันนี้ไม่ต้องใช้ยาหม่องทาท้อง
ดีไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ต้อง
แล้ว
พอเรากินต่อเนื่องใช่ไหม
แล้วไม่ต้องแล้ว
เรียนก็เหมือนกัน
ทานหยงเหิงอย่างเดียวเลย
ต้องแต่ต้องทานให้ต่อเนื่องนี่เพราะว่าเราเป็นเยอะไงคะ
เรียนบ้างหยุดบ้างเอามันเป็นโรงเรียน แค่มาวันเลยจันทร์ถึงศุกร์
เออสามเวลา
แต่พี่อ๋อย
ที่ที่เขาแนะนำเราไป
กูมาบ้างกูขี้เกียจกูก็ลาป่วยไม่ป่วยกูก็บอกป่วย
อืมทานทานหยงเหิงสามเวลา
ใช่
ตามที่
เอาคนนึงมากับคนนึงไม่มาใครจะรู้เหมือนกันพี่
ที่พี่ดาแนะนำ
ก่อนอาหารค่ะ
อ่า upline upline แนะนำ
ดู
upline แนะนำไป
นี่แหละคือเหตุผล
ตอนแรกเราเราไม่ทราบว่าเรา
พี่มามั่งไม่มามั่งอ่ะพี่จะรู้เหมือนแคทไหมล่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนแคทถูกปะ
ทานตรงเนี้ยแล้วมันมันดีขึ้นเพราะปกติเราซื้อยา
เออ นั่นแหละพี่
ก็คือยังไม่มาก็ฟังแต่เขาพูดก็เพราะยังไม่รู้จริง
เภสัชมาทานประจำอยู่แล้วเพราะว่าเรา เราเป็นท้อง
แต่ก็ไม่เคยถ่าย
เออนั่น
แต่
ผูก
ไง
ก็มา
ไม่เคย
เออเรา
เล่ากิน
ถ่าย
ใช่เราเราท้องผูก
ยามาก็มาเล่าเรื่อง
เรา
เออ
พี่ดาอย่างนั้นอย่างนี้
ต้องซื้อยาระบายมา
เราก็ฟังไว้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าพี่ดาเป็นยังไงสถานที่ของ
มาทานประจำแต่พอเรามาทานโยเหิง
อ๋
เขาเป็นยังไง
เราไม่ต้องไม่ต้อง
อ
ถึงอยากจะมา
ใช้ยาตัวนั้นแล้ว
เออ
ได้ดู
เราใช้ยาตัวนี้ตัวเดียว
พี่อ๋อยเคยเล่นเกม
อืม
อืมแล้วมันก็
ส่งต่อไหม
ตอนนี้คือเม็ดนั้นเหลือน้อยลงแล้วใช่ไหมคะ
เราเคยเล่นเกมส่งต่อไหมไม้แรก
มันมันหด
อ่าไก่มี
หดลง
หด
ขา นายมาก็
เหมือน
มันหดเองเลยใช่ไหมคะ
มีสองขานาย
ใช่ใช่
เราไม่ได้ไม่ได้เอาหยงเหิงไปทาใช่
งูก็มีสองขา
ไม่ไม่ไม่เรา
ไหมคะ ทานทานอย่าง
เกมแนะนำ
ทาน
เดียว
ตอน
ทานอย่าง
เลย
แรกไปส่งต่อหาพี่หาหาพี่อ๋อย
เดียว แต่ว่ามันมันมันหด
ไก่มีครึ่งขา
เองโดยอัตโนมัติอ่ะเพราะว่ามัน
นางมาไม่รู้มีขาหรือเปล่า
มันเหมือนไส้เรามันพองใช่ป่ะแล้วมัน
อ่า
กลับมาฟังด้วยกันน่ะ
ก็ยุบเออเออแล้ว
อืม
อ่า
ถูกไหม
มันก็หดเข้า หด
อืม
ปูมีกี่ขาปูเดินเซ
เข้า แล้ว แล้วก็
อ่ะหมาก็
ที่ว่าถ่ายเป็นเลือดมันก็หายเพราะปกติ
เห็นไหมแต่ปอยนี่ไปส่งต่อ
ตอนนี้ก็คือถ่ายปกติถ่ายทุกวันไหมคะ
ตกลงปูมีกี่ขาวะปูมันเดินตรงไม่เดินตรง
ถ่ายทุกวัน
อืม
เพราะว่าถ้า
ไม่เขาเรียกว่าเกมส่งต่อไงพี่วันนี้มานั่งฟังด้วยกันเอาแคท
ถ้าเมื่อก่อนเราถ้าเราไม่ทานยาถ่ายมันก็จะมัน
พอกลับไปปุ๊บ แคท
มัน
เมื่อวานพี่ฟังน้องดาพูด
ปกตินี่คือทานยาถ่ายช่วยตลอด
พี่จำนี้ถูก
ใช่ใช่
อ๋อพอมาทานหยงเหิงไม่ต้องทานยาถ่ายแล้ว
เอาพี่บอกไม่ใช่ใช่พี่อ๋อย
ไม่ต้องทาน
ตอนนี้คือถ่ายตลอด
พี่ดาเขาพูดอย่างนี้
ถ่ายเป็นปกติไม่
เป็น
ถูกไหม
มัน
ปกติเลย
อ้าวมันก็
ท้องเราก็จะไม่
ใช่ไหมคะ
สามารถคุยกันได้พี่ก็มีมาฟังพร้อม
ผูก อืม
ก็
กัน
ไม่มีท้องผูกแล้ว
ก็เหมือนเขาคุยให้เราฟังเราไม่รู้แต่ก็ฟังฟังเขาพูด
ใช่แล้วท้องที่ ที่เกี่ยว
ว่า
เกี่ยว
ไป
แต่มันก็ฟังเข้าใจเป็นบางส่วนใช่ไหมเพราะว่าบางครั้งอ่ะพี่ดาพูดแค่อาจจะรับได้แค่ประมาณ
กับที่ว่าเราเป็น มานานอ่ะ ท้องเรามันจะอืด ไอ้ที่เป็นไอ้ถุงลำไส้เขา
ถ้าเต็มสิบอาจจะรับไปแปด แล้วคิดว่าจากแปดไปหาพี่อ๋อยมันจะเหลือถึงแปดไหม
เขาบอกว่าที่มันเป็นมานานเกี่ยวกับอักเสบแล้วท้องมันอืดแล้วมัน
ถึงไหมพี่อ๋อย
เกี่ยวกับลำไส้เรา
มันไม่ถึงอยู่แล้วพี่แต่วันนี้พอมาฟังร่วมกัน
แล้ว เราเราก็จะถ่ายกระปิดกระปอย
อันนี้แปลก อันนี้ก็เหอเจ็บ
ไม่ถ่ายเหมือนถ่ายไม่สุดอ่ะ
แค่
เออแต่อันนี้ถ่ายแล้ว
พี่มาฟังครั้งแรกพี่ยังงงๆนะเว้ย
ท้องเรามันโล่ง
วันนี้น้ำยามันพูดอย่างเงี้ยแค่จำได้ไหมมันก็จะเติมกันไงพี่เข้าใจป่ะ
โล่งแล้วเหมือน มันมันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะตัวเราอ่ะ
มันก็จะเติมกันกลับไปอุ้ย
มันจะเบา
ก็ถือว่ายาตัวนี้ตอบโจทย์
พี่ได้เรื่องนี้เว้ย อ๋อหนูได้เรื่องนี้แล้ว
นะ
ใช่
พี่อ๋อยมันต้อง
ครับอัน
ใช่
ไปเติมกันไงที่เราคิดไว้
ที่สำคัญครับก็ขอขอบคุณพี่นีนะครับ วันนี้แล้วก็ขอขอบคุณดรสมชายอาจริลหา
ไหนไม่เข้าใจ อืม
ประธานของบริษัทจอยคอยหรือว่า
เออไอ้คิดว่าเราจะส่งต่อถูกไหมเฮ้ยตกลงครูมันเดินตรงไม่เดินเซวะ
สมุนไพรจีนหยงเหิงนะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้นะครับ
เห็นไหมเฮ้ยตกลงม้ามันมันยังไงวะถูกไหม
เวลาเป็นมันเจ็บครับแต่ถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นจนใช้ชีวิตได้ตามปกตินี่
แต่ถ้ามาฟังด้วยกันเอ๊ะแล้วตกลงครูมันเดินเซหรือเดินตรงวะอุ้ย
มันมีความสุขครับ ก็ขอฝากเคสนี้ไว้นะครับขอบคุณครับ
พี่ยาเขาบอกว่าครูมันเดินเอียง
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
เดินไม่ตร
ะ
ะขอบคุณค่ะ
งมันเดินเซถูกไหม